สวัสดีจ้า วันนี้นะคะแนนจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองในการทำอาหารให้คุณยายค่ะ เพราะคุณยายของแนนอายุ เก้าสิบสอง ปี ไม่สามารถที่จะทานอาหารเองได้ ไม่สามารถที่จะกลืนอาหารเองได้ ต้องใช้วิธีการฟีดอาหารหรือให้อาหารทางสายยางนั่นเองค่ะ หากเพื่อนๆอยากทำตามต้องปรึกษานักโภชนาการของแต่ละโรงพยาบาลก่อนนะคะ เพราะว่าสูตรที่แนนทำไปเนี่ยเป็นของคุณยายค่ะ เพราะว่าคนไข้แต่ละคน การรับอาหาร การต้องการอาหารของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นวิธีของที่บ้านค่ะ ของคุณยายที่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่เราจะทำให้คุณยายในวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะสามฟอง แต่ว่าเราเลือกเอาไข่แดงออกไปสองฟองนะคะ ก็เป็นไข่แดงหนึ่งไข่ขาวสาม เป็นข้าวค่ะ เราใช้ข้าวหกช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้เราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยค่ะ แล้วก็มีนมถั่วเหลืองและผักต่างๆหนึ่งร้อยกรัมค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหกสิบกรัม แล้วเราเราต้องใส่น้ำมันพืชด้วยนะคะ อันนี้เราใช้เป็น olive oil ค่ะ หรือว่าที่ เขาแนะนำกันก็คือบางคนอาจจะใช้น้ำมันรำข้าวก็ได้ อันนี้เราจะใช้ไปแค่สองช้อน สองช้อนโต๊ะเท่านั้น และโปรตีนที่เรา เลือกให้คุณยายก็คือเป็นโปรตีนจากปลาค่ะ อันนี้เป็นปลาที่เราแบบว่าแบ่งเอาไว้แล้ว ตัวนี้จะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมค่ะ อันนี้เป็นตามสูตรที่นักโภชนาการที่โรงพยาบาล แนะนำมาค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มให้คุณยายด้วยกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วใส่ปลาลงไปเลยค่ะ และตามด้วยผักไข่และข้าวค่ะ ที่เราเตรียมมาไว้นะคะ เราก็รอให้เดือด แล้วเราค่อยใส่นมถั่วเหลืองไว้ที่หลัง และหลังจากนมถั่วเหลืองเดือดเรียบร้อยแล้ว เราค่อยนำ น้ำมันนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ เราใส่ไปสองช้อนชา จะใส่มากใส่น้อย ปริมาณเท่าไหร่ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าจะทำตามต้องปรึกษานักโภชนาการนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยติดเตียงหรือคนไข้แต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันค่ะ ใช้อาหารความต้องการของอาหารไม่เท่ากันค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นโรคเบาหวานก็ต้องลดหย่อนอะไรไปบ้าง ก็ต้องปรึกษานักโภชนาการเพื่อความมั่นใจและความชัวร์นะคะ อันนี้เป็นสูตรของคุณยายที่บ้านเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นอาหารของคุณยายด้วยกันเลยค่ะ เราก็ตักอาหารที่เราทำเอาไว้นะคะ ใส่เข้าไปเลย เราจะแบ่งปั่นเป็นสองครั้งค่ะ เวลาเราใช้ตะแกรงเราก็จะใช้ตะแกรงค่อนข้างถี่นิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้ น้ำเขาไหล แล้วก็ กากใยยังอยู่ด้านบนค่ะ เราต้องช่วยคนนิดนึงนะคะ เพราะว่า กากใยเขาจะ ติดอยู่ตรงรูแล้วน้ำก็จะไหลผ่านไม่ได้ แต่คนไม่นานค่ะแป๊บเดียว เราใช้ช่วงตูด ตรงนี้ตูดทัพพี เกลี่ยไปเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกากใยที่จะได้ ได้มา ตรงนี้เราไม่เอานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ไปเนี่ยอาจจะทำให้สายฟีดอาหารนี่ตันได้ค่ะ เราก็จะใช้แค่นี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็น อาหารที่ให้คุณยาย ของคุณยายหนึ่งมื้อเนี่ย นักโภชนาการเขาจะให้อยู่ที่ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะไปซื้อทัปเปอร์แวร์ที่มีตัวเลข บอกเอาไว้นะคะ เราก็จะใส่ไปที่ สามร้อย มิลลิลิตร คือหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะทำได้ทั้งหมด เอ่อ สี่กระปุกค่ะ ใส่ไปเลย อันนี้สำหรับหนึ่งมื้อของคุณยายค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ให้หมดนี้เลยนะคะ เราก็แช่เย็นเอาไว้ แล้วเวลาจะใช้เนี่ยเราก็ เอ่อ เอาไปอุ่นในไมโครเวฟอีกสักหนึ่งรอบค่ะ และส่วนนี้ก็เป็นกล้วยของคุณยายค่ะ เอาไว้ปั่น เอ่อ ทานกับนมได้ค่ะ เป็นแทนเป็นมื้ออาหารพวกนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอถึงเวลา ก็ เอ่อ เอาไปให้คุณยายทานค่ะ เวลาฟีดอาหารให้คุณยาย หัวต้องสูงขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับหัวสูง คุณยายอาจจะอาเจียนออกมาได้ค่ะ เราจะปรับหัวเตียงประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ แม่ยาย
อะ
อิ่มไหม
เอ
อิ่มแล้วเหรอ
อะ
หิวอะไรอีกไหม
ไม่รู้
แม่ยาย
ไม่เอา
สระผมหน่อยนะ
ไม่เอา
ไม่เอาอะไร
ไม่สระผม
ทำไมไม่สระผม
ไม่เน้นเน้น
ฮะ
ไม่เน้น
เอาไม่เหม็นเหรอ เป็นอาทิตย์แล้วนะไม่ได้สระอะ
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาจริง
ทำไมไม่เอาจริงๆ
มันหนาว
ฮะ
มันหนาวไม่เอา
ไม่เอาเหรอ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่
อืม
หนูสวยไหม
อืมสวยแล้ว
เหรอ แล้วแม่ใหญ่สวยไหม
ผมก็สวย
เอ๊ะสวยเหมือนกันเลย สวยตั้งแต่รุ่นยายเลยใช่ไหม เนาะ
เออ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย